สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับ วันนี้รายการฟิกฮุลอิสลามกลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง เนื้อหายังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับว่าในเรื่องของสิ่งที่ทำให้เสียน้ำละหมาด บางอันเห็นตรงกันอัลฮัมดุลิลละห์ไม่มีปัญหาพี่น้องก็รายละเอียดไม่ต้องเยอะมากเพราะเห็นตรงกันก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับยกหลักฐานยกดะลีลจบ แต่เมื่อไหร่ที่เห็นต่างกันก็ต้องไล่เรียงประเด็นนะ นะปลีกย่อยตรงนี้นะครับหลักฐานของทัศนะนี้ว่ายังไงหลักฐานของทัศนะนี้ว่ายังไง แล้วทำไมถึงไม่เห็นด้วยกับหลักฐาน ที่ได้นำเรียนมาก่อนหน้านี้ในทัศนะอื่น เพราะมุมมองของหะดีษเนี่ยบางครั้งหะดีษเดียวกันเข้าใจเหมือนกันไหมไม่เหมือน แต่ตอนที่แล้วเรื่องอาเจียนเห็นไหมล่ะทั้งคู่ก็รู้ทั้งซาบานกับท่านอบูดาดานะรู้คำพูดของนบีทั้งคู่นั่นแหละ แต่อีกคนนึงเข้าใจอีกแบบนึงอีกคนเข้าใจอีกแบบนึง ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ บางครั้งการโต้เถียง โดยที่ไม่ได้เกิด เรื่องของ การทำความเข้าใจศาสนาเนี่ยคือเถียงกันเอามัน เถียงให้ทะเลาะกันเถียงให้ ให้อะไรเอาสนุกไปเนี่ยนะหรือเถียงเพื่อจะ วัดเหลี่ยมกันเนี่ยในหลักการศาสนาบอกอย่าไปทำแบบนั้นเลยพี่น้องมันมีแต่บาดหมางมันมีแต่ละมันมีแต่ ความเป็นศัตรูกัน ที่รักๆกันนะพี่น้องก็จะแตกกัน พอแตกกันคราวนี้เจอกันไม่ได้มีเหมือนกันพี่น้อง ไอ้เมื่อก่อนก็รักกันดีพอทะเลาะกันเท่านั้นแหละพอเถียงกันมากๆเป็นไง ต้องรอให้อีกคนนึงไปก่อนอีกคนนึงก็นั่งรอในรถ นะ ปรากฏว่าจะไปพูดทีเดียวกันก็ต้องรอให้อีกฝั่งนึงกลับก่อน ไอ้เราก็มันก็งงพี่น้อง <laughs> นะความจริงแล้วพี่น้องมุสลิมกันทั้งนั้นเนี่ยนบีสอนเจอกันให้ยิ้มให้สลามใช่ไหม เออนี่มันอะไรกันล่ะกลายเป็นเรื่องไม่ถูกกันเกลียดกันไปไม่ถูกพี่น้อง ดังนั้น ความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ท่านอัลฟูดอยบินอายาดรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งจากคำพูดนะครับใน หนังสือจามีอุลูมวัลฮิกัมซึ่งเป็นหนังสือหะดีษนะครับ แล้วก็มีคำพูดของบรรดาชาวสลัฟ ไม่ว่าจะเป็น บรรดาคนที่เป็นตาบีอีนเป็นลูกศิษย์ซอฮาบะห์ นะก็ได้ยกคำพูดต่างๆเหล่านี้มาคือจะมีหะดีษก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นคำพูด ที่มีเนื้อหาใจความที่สอดคล้องกับหะดีษ เอามาเสริมเอามาอธิบาย หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคำพูดของท่านอัลฟุดอยบินอายารอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาที่บอกว่าอัลฮุบบุอัฟดอลุมินัลคอฟ ท่านฟูดอยบอกว่าความรักย่อมดีกว่าความกลัว ความรักดีกว่าความกลัว อาลาตารออิซากานะละกะอับดานี อะฮะดูฮุมายุฮิบบุกะ ท่านฟูดอยอธิบายว่าท่านไม่เห็นหรอกหรือ หากท่านนะมีคนรับใช้อยู่สองคน หรือมีบ่าวอยู่สองคนเนี่ย เป็นไง อะฮะดะฮูมายุฮิบบุกะวะอาคอรุยุยะคอฟุกะ คนหนึ่งเขาก็มีความรักต่อท่านส่วนอีกคนหนึ่งเขากลัวท่าน นะ การกระทำก็จะต่างกัน ฟัลลซียุฮิบบุกะมินฮุมายันซะฮุกะชาฮิดัน กุนตะเอา กออิบันลิฮุบบิฮิอียากะ ท่านฟูดอยบอกว่าคนรักก่อนคนที่รักท่านเนี่ยเวลาเขาทำงานเขาจะเป็นยังไง สำหรับคนที่รักท่านเมื่อเขา รักท่านแล้วเนี่ยเขาก็จะซื่อสัตย์ต่อท่านทั้งต่อหน้าท่านและก็ลับหลังท่านเพราะว่าเขารักท่าน คนเราเนี่ยถ้ามีความรักในบริษัท อ่ารักในความในบริษัทเนี่ยถามว่า ต่อให้เจ้านายยังไม่เข้ามานะ ก็ทำเต็มที่อยู่แล้วเพราะเขามีความรักมีความผูกพันกับบริษัท แต่ถ้าเขากลัวว่าบริษัทจะไล่ออกเขาก็ทำให้มันพ้นๆไปเท่านั้นแหละใช่ไหมล่ะ พอเจ้านายไม่มาก็นั่งเล่นเฟซไปดิตีเกมไปไม่มีปัญหา เพราะไม่ได้ผูกพันไม่ได้รักอะไร ที่ทำเพราะว่ากลัว กลัวว่าเขาจะอะไรจะเล่นงาน นะวัลลซียะคอฟุกะอาซาอัยยันซะฮะกะฟีอิซาชาฮิตตะลิมาตะคอฟุ ส่วนบ่าวอีกคนหนึ่ง ที่กลัวท่านเนี่ยบางทีเขาอาจจะซื่อสัตย์ต่อท่านเมื่ออยู่ต่อหน้าท่านเพราะว่ากลัวท่าน วะยะกุชชุกะอิซากิบตะวะลายันซะฮุกะ และเขาก็จะทรยศท่านเมื่อท่านไม่อยู่และก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อท่าน พี่น้องครับ หลักการในการปกครองคนเนี่ยต้องซื้อใจทำให้เขารัก ถ้าเขารักเราเมื่อไหร่เขาก็ทุ่มเท ทำทุกอย่างพี่น้องทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง ถ้าภรรยาเราเป็นคนที่รักเราเนี่ยเราไม่อยู่บ้านเขาก็จะทำหน้าที่ที่ดีรอคอย แต่ถ้าภรรยาของเราเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของความกลัว เขาก็จะเรียบร้อยทำหน้าที่เฉพาะต่ออยู่หน้าเราพอเราออกจากบ้านเท่านั้นแหละพี่น้องครับ นะเป็นอีกคนหนึ่งเลยอีกอย่างหนึ่งเลย ดังนั้นคำพูดตรงนี้ของท่านอียาดเนี่ยท่านฟูดอยบินอียาดเนี่ย ก็เป็นการ เตือนสติพวกเราว่าอย่าปกครองคนด้วยกับความกลัวแต่ให้ปกครองคนด้วยกับความรัก นะ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องใกล้ตัว นะพยายามครองใจคนและสิ่งที่จะครองใจคนได้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือเรื่องของมารยาทนะ คนที่มารยาทซามารยาทถอย คนที่พูดจาไม่สุภาพเรียบร้อยไม่มีใครชอบหรอกครับ นะบรรยายทีด่าคำสองคำพี่น้องไม่มีใครชอบ แต่ถ้าพูดจานะจ้านะจ้าเรียบร้อยเนี่ยชอบใช่ไหม เพราะคนเราชอบความอ่อนโยนอัรริฟ เมื่อมีความอ่อนโยนในสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่สวยงามทันทีแต่เมื่อไรที่มีความหยาบโลนหยาบคายเข้ามา อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งพี่น้องสิ่งนั้นก็จะดูไร้ค่าทันที นั้น คนในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นลูกของเราก็ดีภรรยาดีคนในครอบครัวเนี่ยมีความอ่อนโยนหรือไม่มีความเรียบร้อยหรือไม่ นะนี่คือสิ่งที่ ศาสนาอิสลามได้พูดเอาไว้ได้บอกเอาไว้ ต่อมามาเรื่องของข้อที่ห้าครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องอาเจียนแล้วนะ เรื่องของฮะดัสนะครับทำให้เสียน้ำละหมาด ข้อที่ห้าเนี่ยในหนังสือฟิกฮุนอิสลามีหน้าที่สองร้อยแปดสิบบอกว่าสติปัญญาหายไปอันเนื่องจากสารเสพติดหรือของมึนเมา หรือเป็นลมหรือเป็นบ้า หรือล้มลงแล้วก็หมดสติหรือด้วยการนอนหลับ พี่น้องรู้จักคำว่าสติหมดไปไหม อ่าเป็นลมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรครับตอนที่เกิดเหตุการณ์เราเป็นลมไม่รู้เรื่อง เป็นลมหมดสติ นอนก็ไม่รู้เรื่องถูกไหม หรืออาจจะเมาอะไรสักอย่างนึง พอโดนโปะยาสลบ นะหรือเมาอะไรสักอย่างนึงจนกระทั่งไม่ได้สติเนี่ย ก็นับทั้งหมดเพราะหัวเรื่องของมันก็คือสติปัญญาหายไป ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุใดก็แล้วแต่ นะ ก็ถือว่า เข้าอยู่ในประเด็นทั้งหมด เพราะสาเหตุตรงนี้พี่น้อง ก็เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้น นะ จากการใช้ชีวิตนั่นแหละ เขาบอกว่าสำหรับสิ่งเหล่านี้และอื่นๆอันเกิดจากความรู้สึก ด้วยการสัมผัสสตรีเพศหรืออวัยวะเพศหรือการถูเบาๆหรือทวารหนัก บางทีอาจทำให้มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมา จากทั้งสองโดยทั่วไปแล้วมันก็จะทำให้เสียน้ำละหมาด เพราะว่าหายไปการหายไปของสติปัญญา จะไม่รู้สึก ด้วยกับสภาพเช่นนี้ เขาอธิบายพี่น้องว่า ไอตอนที่เราไม่มีสติเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าใครเนี่ยมาจับอะไรเราบ้างรู้ไหม ไม่รู้หรือเราเนี่ยไปจับอะไรบ้างบางครั้งเราอาจจะไปสัมผัสอวัยวะเพศ บางครั้งมือของเราอาจจะไปจับทวารหนักทวารเบาซึ่งมันทำให้เสียน้ำละหมาดอยู่แล้วข้อนี้มันชัดเจน แต่ทำไมอุลามะบอกว่านอนเสียด้วยล่ะ ก็เราไม่รู้ไงตอนนอนเราทำอะไร แต่ถ้าเราไม่นอนเราก็รู้มือของเราอยู่ตรงไหนถูกไหม เออ เขาบอกต่อว่า เอ่อการนอนมันก็ทำให้ความรู้สึกตรงเนี้ย มันหายไป การเป็นบ้าการเป็นลมก็คือสภาพที่คล้ายๆกันมันมีผลสะท้อนรุนแรงอย่างยิ่งกว่าการนอนเสียอีก บ้าเนี่ย รุนแรงกว่านอนอีกนะ ใช่ไหมล่ะพี่น้องเลือกอะไรล่ะจะนอนหรือบ้า <laughs> บ้าไม่มีใครเลือกหรอกก็รุนแรงไง เออของไม่ดีนะแต่นอนเนี่ยบางทีก็ง่วงอะ ส่วนหลักฐานที่บอกว่าการนอนหลับสนิทหรือไม่สนิทนั้นเขาเรียกว่าหลับแบบไหนอะหลับแบบสนิทหรือหลับไม่สนิทเนี่ยหรือว่าหลับแบบสับพงกแล้วกันนะ ทำให้เสียน้ำละหมาดเนี่ย อ่า เขาบอกอย่างนี้เอาไหม หลักฐานที่บอกว่าหลับสนิทหรือหลับที่ไม่ใช่นิดหน่อยก็คือหลับเลยหลับไปเลยพี่น้อง ไม่ใช่สับพงก ทำให้เสียน้ำละหมาดก็คือคำคำกล่าวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากหะดีษที่รายงานโดยท่านอาลีที่บอกว่า อัลไอนุ วีกาอุสซะฮิ ฟะมันนามะฟัลยะตะวัดดะ ดวงตาอันเอนแปลว่าดวงตา วงเล็บตรงนี้ก็คือ ตื่น พี่น้องเข้าใจไหม คนเรานอนเนี่ย ดูไง ตาเนี่ยลืมใช้กระพริบเนี่ยไม่นอนหรอกพี่น้องอันนี้อันนั้นตาค้างหรือเปล่าไม่รู้นะ เออแต่ถ้าคนนอนโดยปกติทั่วไปตาก็จะหลับ นะครับอ่าสนิทที่ไม่สนิทอีกเรื่องนึงนะนบีจึงบอกว่าอัลไอนก็คือการตื่นเนี่ยนะ นั้นเปรียบเสมือนเชือกที่รัดทวารเอาไว้วีกาอุสซะฮี เออ เหมือนกับการที่มีเชือกเนี่ยรัดทวารเอาไว้ฟามันนามะฟายะตะวัดฎอดังนั้นผู้ใดที่นอนหลับก็จงไปอาบน้ำละหมาดเถิดเพราะไม่รู้ว่า เราจะตดมาหรือเปล่า ถ้าตื่นเราจะรู้พี่น้องถ้าหลับไม่รู้หรอกตดหรือเปล่า บางคนตื่นมาแสบจมูกไปหมด นะเพราะว่าอะไรคนข้างๆพี่น้อง เล่นซะ ก็ปล่อย แต่เขาไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเขาหลับ นะ หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดอิหม่ามอะห์มัดและอิบนุมาญะห์ นบีบอกว่าไงนะ การตื่นก็เปรียบเสมือนกับเชือกที่รัดทวารไว้ ดังนั้นผู้ใดที่นอนหลับก็จงอาบน้ำละหมาดเถิด อีกรายงานหนึ่งรายงานโดยท่านมุอาวิยะห์ ที่บอกว่าละไอนุวิกาอุสซะฮี นะสำนวนเดียวกันเลยคล้ายๆกันเนาะ ดวงตาก็คือการตื่นเนี่ยดวงตาที่ตื่นเนี่ย นั้นเปรียบเสมือนเชือกที่รัดทวารเอาไว้ฟะอีซา ฟะอีซาฟะฟะอีซานามาตินไอนานี อิสตักละกะ วิกาอุ ดังนั้นเมื่อดวงตาทั้งสองนอนหลับเชือกที่รัดตาเชือกที่รัดก็คลายออก รัดไหนรัดทวารเอาไว้ ไม่รู้จะไปจับ ตอนไหนก็ไม่รู้พี่น้องคนเรามันคันได้ตลอดเลย ใช่ไหม หะดีษสองบทนี้ชี้ให้เห็นว่าการนอนหลับนั้น เป็นที่สงสัย ในการเสียน้ำละหมาดไม่ใช่ตัวของมันเนี่ยเสียน้ำละหมาด ไม่ใช่ตัวของการนอนหลับเสียแต่ที่เขาวินิจฉัยว่าเสียเพราะมันไม่รู้ว่าไอ้ตอนที่หลับเนี่ยไปจับอะไรบ้าง ถ้าไปจับทวารเรียบร้อยเสียถ้าไปแคะไปเกาไอ้ตรง ที่อะไร ที่มันเป็นเหตุทำให้เสียเนี่ย แต่ถ้าหลับตัวหลับไม่ทำให้เสีย แต่เป็นที่สงสัยว่าจะไปทำไอ้สิ่งที่เสียเพราะเราไม่มีสติเข้าใจยัง เออ บรรดานักนิติศาสตร์ได้มีความเห็นที่แตกต่างออกไปเป็นหลายทัศนะด้วยกันเกี่ยวกับการนอนหลับ ทำให้เสียน้ำละหมาดหรือไม่ โดยที่อิหม่ามนะวะวีได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือชะรฮุนมุสลิม หนังสือชะรอห์ ของอิหม่ามมุสลิมซึ่งอิหม่ามนะวะวีเป็นคนอธิบายชะรอห์หะดีษ เล่มที่หนึ่งหน้าที่เจ็ดสิบสามว่า ซึ่งเราจะขอเลือกเอาสองทัศนะที่ใกล้เคียงกันไม่แตกต่างกันมากนัก ยกเว้นรายละเอียดของการนอนที่ถือว่าเป็นหลักฐาน ในการผายลม ซึ่งทั้งสองทัศนะนี้มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เอามาจากท่านอิหม่ามมุอ่าไม่ใช่อิหม่ามมุสลิมอิหม่ามนะวะวี ซึ่งกล่าวไว้ในชะรอของอิหม่ามมุสลิม ทัศนะที่หนึ่งครับ กลุ่มฮานาฟียะห์กลุ่มชาฟีอียะห์ได้กล่าวว่าการนอน ที่ทำให้เสียน้ำละหมาดนั้นก็คือการนอนที่ไม่ทำให้ก้นแนบ นะ การนอนที่ทำให้ ก้นไม่ไม่ทำให้ก้นนะแนบไปกับพื้น หรือการนอนตะแคง นอนหลับ อิงกับเสาหรือฝาหรือนอนหงาย เพราะ ว่าการนอนตะแคงและที่กล่าวมานั้นเป็นเหตุทำให้ข้อ ต่อต่างๆ พักผ่อนสบายแต่ถ้านอนหลับในสภาพท่านั่ง แนบพื้นอันนี้นั่งก่อนนะ นั่งแนบพื้น ก็จะไม่ทำให้เสียน้ำละหมาด ไอ้นอนเนี่ยเสียอยู่แล้วแหละ แต่นั่งหลับเนี่ยเสียไหมคำถาม อิหม่ามชาฟีบอกว่าถ้านั่งและก้นไม่แนบพื้นเสีย แต่ถ้านั่งก้นแนบพื้นไม่เสีย เพราะอะไรมันเกี่ยวอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องผายลมไง นะมีกีคนหนึ่งพี่น้องปูมีหมานทั้งหลาย แกก็นั่งอยู่ ตอนไปตรวจโรคนี่แหละแต่ว่ามันนานใช่ไหมล่ะ แกก็นั่งอยู่ พอแกนั่งเนี่ยแกก็หลับตา แกก็จะเอียงไปทางขวา ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เป็นไงเขาก็หวังดีเขาก็จับกีช่วยพยุงให้ตรง พอแกเอียงซ้ายผู้ชายอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างแกก็จับให้ตรง พอไปทางขวาก็จับให้ตรงไปทางซ้ายก็จับกีก็เลยบอกว่าไอ้หนุ่มเอ้ยอย่าจับกีเลย กีมันจะหลับ แล้วกีทำอะไรเนี่ยกีตะแคงจะตดหรอ นั่งตรงๆตดไม่ได้ <laughs> ต้องต้องมีการตะแคงเพราะลมมันตีอันนี้ แสดงว่ามันก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องของผายลมนั่นแหละที่บอกว่านั่งหลับแล้วไม่เสียเนี่ยนั่งก้นแนบพื้นไม่เสียเพราะมันตดไม่ได้ แต่ถ้าก้นไม่แนบพื้นอันนี้เสียละ นะ ถ้าหลับนะ ในหนังสือก็บอกต่อทัศนะทีหนึ่งที่บอกว่าแต่ถ้าเขานอนโดย เอาหลังพิงกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด อ่ะเอาแล้วนะ แสดงว่า นั่งเนี่ย หลับนะ เอาหลังไปพิง ถ้าหากเอาสิ่งนั้นออกเขาก็จะล้มทันที ดึงออกปั๊บ ล้มเลย อ่าล้มลงก้นก็ไม่แนบพื้น พอล้มปุ๊บก้นไม่แนบพื้นก้นลอย น้ำละหมาดของเขาก็เสียตามทัศนะของกลุ่มฮานาฟียะห์ ละเอียดไหมล่ะ <laughs> เอาแหละไอตอนนั่งเนี่ยมันก้นแนบพื้นดีแหละแต่มันไปพิงไว้กับบางอย่างอยู่ข้างหลัง แต่พอดึงออกปั๊บล้มเลยพี่น้องก้นเปิดทันทีแปลว่าก้นมันพะเงพะเงเอ่อมันขยับขึ้น ไม่ติดพื้นแล้วเนี่ยกลุ่มฮานาฟียะห์บอกเสียละ เพราะว่าการผ่อนคลายจะบรรลุถึงจุดสูงสุด ด้วยการนอนแบบพิงนั่นแหละ อ่าเขาบอกไม่ต่างกันหรอกคนนอนหลับเลยกับคนที่นั่งหลับแล้วก็พิงเสาหลับ สนิทเหมือนกัน ใช่ไหมล่ะลองไปดูสิ ถ้าเราไม่มีอะไรพิงเนี่ยพี่น้อง นอนยากนะจะหลับแบบเต็มที่เลยอะนั่งตัวตรงหลับเลยนะไม่มียากมันต้องมีแบบเสียศูนย์ แต่วิธีทำให้ตัวตรงได้และหนักหลับได้ก็คือหาอะไรไปพิงสมัยก่อนตอนไปเรียนหนังสือพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลาย ปรากฏว่าเขามีละหมาดวันศุกร์ก็ไปละหมาดวันศุกร์แล้วคนคนนี้เขาก็คุตบะห์นานนาน นะนานไม่รู้ทำสถิติหรือเปล่านะ คุตบะห์ชั่วโมงกว่าพี่น้องคิดดูสมัยก่อนเนี่ยชั่วโมงกว่าเนี่ยไม่รวมละหมาดนะรวมละหมาดไปชั่วโมงครึ่ง เรียกได้ว่าคนอื่นเขาทำกลับไปทำงานครบหมดแล้วเนี่ยอันนี้ยังฟังคุตบะห์ไม่จบเลย ปรากฏว่านักเรียนก็ไม่ไหวทำไงอ่ะพอเข้าไปได้เท่านั้นแหละพี่น้องมันอาบน้ำละหมาดเสร็จมันเอาแป้งปะเรียบร้อยเตรียมนอนแล้ว <laughs> พอเข้าไปฟังคุตบะห์สิ่งแรกที่หาคือกำแพงและเสาครับ เด็กเหล่านี้ก็จะนั่งพิงกำแพงนิงเสาเนี่ยดีไม่เอาหมอนมาด้วยนะ แล้วก็เป็นไงพออินนัลฮัมดะลิลละฮ์วัชชุกรลิลละฮ์นะฮ์มะดูวะนัสตาอีนุฮุคอกแล้วหลับ ไม่ต้องถามว่าได้อะไรบ้างนะ บางคนนี่ตาแดงแป๊ดเลยตื่นขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้เขาหลับสนิทแล้ว นะอย่างนี้เสียน้ำละหมาดไปน้ำละหมาดใหม่ นะอันนี้ทัศนะของกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวใน ในทัศนะของกลุ่มที่หนึ่งนี่ที่บอกว่าเสียเนี่ยยังมีรายละเอียดนะครับเราก็มาดูถึงฮะดงไปดูมาดูถึงหะดีษที่กล่าวในการสนับสนุนทัศนะนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้หมดเวลาแล้วพี่น้องเดี๋ยวจากลาก่อนแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเรียนหนังสือกันต่อนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาตีฟตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม